สวัสดีครับท่านพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชม สะดือเมืองของจังหวัดเชียงรายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไปสะดือเมืองนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของ จังหวัดเชียงรายนะครับ ติดตามชมเลยนะครับ ครับพี่น้องผมก็จะเล่า โดยสังเขปนะครับว่าจุดนี้เกิดเริ่มต้นมาอย่างไรนะครับ ตามประวัติศาสตร์ได้กล่าวไว้นะครับตามหลักศิลานะได้กล่าวไว้ว่า พญามังรายนะครับได้เสด็จตามหาช้างของพระองค์นะครับที่หนีมา ก็ได้มาพบตรงจุดนี้นะครับจุดบริเวณที่ตั้งแห่งนี้นะครับ และพระองค์ก็ได้ทรง เล็งเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย มีชัยภูมิที่เหมาะสมนะครับ ในการสร้างเมืองครับจึงได้สร้างจุดนี้เป็น จุดศูนย์กลางเมือง ตามประวัติที่กล่าวไว้นะครับ ก็ ถ้าท่านอยากจะ รู้รายละเอียดนะครับก็ติดตามชมตาม หลัก ศิลาจารึกนะครับตามหลักตรงนี้ที่ได้ถ่ายทำตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านคงจะได้รับ ข่าวสารสาระดีๆจาก คลิปนี้นะครับติดตามชมกันต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปชมสะดือเมือง เชียงรายนะครับ ซึ่งเป็น ศูนย์กลางของจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสะดือเมืองเชียงรายนะครับตั้งอยู่ที่วัดดอยทอง ซึ่งเป็นใจกลางของจังหวัดเชียงรายนะครับ ในเทศกาล วันสงกรานต์อะไรเอ่ยก็จะมีผู้คนมาเที่ยวมาชมกันนะครับ แล้วก็มาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ก็คือสะดือเมืองเชียงรายนะครับเดี๋ยวเราจะดู เราจะชมไปรอบๆนะครับรอบๆ ตรงนั้นก็จะมีพี่น้องเข้ามาพัน สักการะนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนมา น้ำส้มปล่อย นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีก ที่ผู้ชม นักท่องเที่ยว ก็จะมาเที่ยวกันนะครับมาดู ผังของเมืองเชียงรายนะครับ ก็จะมีหลัก อยู่มากมายนะครับ รอบๆบริเวณสะดือเมืองนะครับสะดือเมืองเชียงรายนะครับมันก็จะมีผู้ชมมา เอาน้ำ ส้มป่อยน้ำมาสักการะนะครับ น้ำส้มป่อยก็คือน้ำที่ ชื่อว่าส้มป่อยภาษาอีสานภาษา สารล้านนานะครับไม่ใช่อีสานนะครับขอโทษครับ ผู้คนก็จะนำผ้า มาผูกนะครับเพื่อเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ นั่นก็คือ สะดือเมืองของจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับไปดูใกล้ๆ อันนี้ก็คือสะดือเมืองเชียงรายของเรานี่เองนะครับ ก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมฐานสามเหลี่ยม ก็จะสูงประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับ2 เมตรกว่าๆนี่ก็คือใจกลางของจังหวัดเชียงรายนะครับ มีชื่อว่าสะดือเมืองนะครับสะดือเมือง ฐานจะเป็น รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าหรือ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าพอดีนะครับด้านเท่าแล้วก็สำหรับ หลักสะดือก็จะเป็นเสาหินนะครับ ก็